ฮัลโหลสวัสดีครับไงต้น Hello all of you สวัสดีทุกคนครับ ไฮพี่ไมค์ 안녕하세요 ไปเดี๋ยวเรา รีบแกะ กล่องของขวัญall gifts ของวันนี้นะครับ แล้วก็ไปแอบนอนมาใช่ไหม ยังไม่ได้นอนเลยพี่ไมค์ ไปว้าไปพารากอนมา แล้วก็เพิ่งกลับถึงบ้านเนี่ย อันยองทุกคนนะครับ Selamat malam แต่พี่ไมค์แอบไปนอนมาแล้วใช่ไหมบอกมานี่ ผมไม่ได้นอนอยากนอนนะ เดี๋ยวไป stream ต่ออีกค่อยนอนทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง แซ่บมากเลยไม่ได้ไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้า ใครนะกันไลฟ์ไม่มี แค่เลียนแบบเฉยๆ unbox ใช่ unbox ของขวัญนะฮะ Precioso ง่วงสิ ง่วงมากตอนนี้ เมื่อเช้าตื่นตั้งตี 4 ตี 4 ครึ่ง ตี 4:15ไม่เป็นไรรอบหน้ารอบหน้า Hola Hermos ตีมดิ Can I see you in the arts? Yep, of course. It's a blue fire. It's a blue flyer. I'm doing good. ชอบกางเกงซื้อต่อ ของอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่เป็นไร We are our fans. Love you. Thank you very much, my our fans. Yeah, nice to meet you. ชอบลุควันนี้มากเลย เป็นไงสุดยอดปะล่ะ นั่งล่างดีกว่า นี่ชิ้นแรก อันนี้เป็นของ โอ๊ย บาตา ได้จัดไป อันนี้ของมายา ของน้องของมายานะครับ สิงคโปร์แฟน มีรูปลูกชายให้ด้วย ลูกชายน่ารักไหม ต่างหูปังวะล่ะ อันนี้ สวย อันนี้ กัน อันนี้เป็นของ US เป็นของ มินมิน พัญญนันไมแพรว2000 NCK Little ฮานะมินกิฟ วิ กา เมย์ใบบัว เลียม ครีม เฟน จอย ฟา ป๊อปปี้ปอ NTHD กิ่งขวัญ ชิบะ ฟูทรินิเลีย เลมอน ขอบคุณนะครับ เพิ่งมา ขอบคุณนะครับสำหรับการ support โอ้ย โอ้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ Have you anything yet? Oh yeah, so I already have a dinner. อันนี้ใหญ่มากทุกคน นี่ใหญ่มากจริงๆ อันนี้ของใครวะ อันนี้ของ นุ้งอัดของปาล์มสีพี่ปาล์มสีขอบคุณครับ ยินดีกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นใจทุกอย่างครับนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆ สามท่าวันนี้เลิศมากวันนี้สองเอง Still life until now. Yup, of course. อันนี้ของ ช่อแรกแก๊งเดียวกับเอ้ยช่อแรกหรือช่อที่สองช่อที่สองสิใช่ช่อที่สอง เกงเข้าวินนะครับขอโทษ อ่ะชิบหายละ อ่ะ ทีนี้แหละลูก ตายแล้ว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  Congratulations ขอบคุณครับ เก็บก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะ ลอยละลิ้ว เก็บกันเก็บกัน ปิดไม่ได้ก็เอาวางไว้งี้แหละ อันนี้เหนื่อยไหมนิดหน่อยครับ อันนี้เป็น กล่องที่ ส่งมาก่อนนะฮะ กางเกงน่ารักปะล่ะ ว้าว เสื้อแขนกุดยาว ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เมย์ครับ เดี๋ยว อัดเก็บการ์ดก่อน เก็บการ์ดของทุกคนก่อน เอาไปซัก ฮึบ เดี๋ยวเก็บการ์ดของทุกคนไว้แป๊บหนึ่ง ฮึบ อ๋อ ฮึบ ฮึบ แล้วก็ฮึบ อย่า ขอบคุณนะครับ อ๋อถ้าอยากรู้ว่ารู้จักพี่เอกได้ยังไงหรือรู้จักโบบาได้ไงนะครับไปดูใน TikTok อัดนะครับผมตอบไปแล้วนะฮะ นี่ไงเดี๋ยวกันนะโอ้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรนะ เสื้อ ลูกโป่งข้างหลังวิ่งหนีไปแล้ว อเมริกาช่วงนี้ให้บินไปไงบินไปก็เสียค่าควอรันทีอีกอะ ไปบา save life หน่อย ขอบคุณนะครับน้องซีน น้องชอนน้องซีนอะไรกูวะน้องชอน ขอบคุณครับ เดี๋ยวการ์ดเดี๋ยวเอาไปอ่านใน stream Selamat malam อ๋อเห็นกุดอีกแล้วเต็มบ้านเลยชอบใส่สบาย ประเทศไทยมันร้อน ทรงผมวันนี้หล่อไหม สรุปวันนี้จะหล่อหรือสวยทุกคน คือ reference ที่ให้เขาไปดูใช่ปะให้ช่างผมดูคือแบบ ในแบบฝั่งนู้นคือหล่อมากทำทรงนี้แล้วหล่อมาก พออัพทำเสร็จส่องกระจกปุ๊บ ทำไมกูสวยวะ ทำไมอัพสวย ทำอะไรผิดไปหรือเปล่า อันนี้อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อุ้ยนั้นมืด นั้นหมึก น้องหมึก หมูหมึกกุ้งหุนอุ่นตุนต้มนึ่งเอ้ยเปลี่ยนร่างได้ด้วย มิม อารมณ์ไม่ดีนะ อ่ะอารมณ์ดีก็ได้ เป็นไรกูนะ สงสัยช่วงนี้ต้องหาหมอหน่อยละ เฮ้ย เดี๋ยวแกะอ่ะเดี๋ยวค่อยแกะ ของชิบะ อันนี้ของชิบะให้อะไรมาวะ หี นี่คือเอาจริงใช่ไหม นี่คือเอาจริงใช่ไหม ไอ้ไร คอลเลกชันกิฟต์ว่ะ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก คอลเลกชันกิฟต์ว่ะ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก กิฟต์ติดผมว่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องจัดของที่จะเก็บไว้ในห้องสะสมของ กับของที่จะเอาขึ้นไปไว้ข้างบนแล้วก็มีนี่ น่าจะ เป็นที่ห้อยแมสนะครับผมเป็นสไมลี่สีเหลือง แต่ตอนนี้บ้านเริ่มรกแล้ว นี่อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวนะอันนี้มีอะไรวะ มีแต่กระดาษไม่เงย นี่ ว้าว ว้าวของคุมนิว ว้าย สติ๊กอีลูกใครวะหล่อใช่ไหม หล่อมาก มีฮันคยอด้วยว่า มีพี่ฮันก่อนหันก่อน อันนี้ของใครอ่ะ อ่านไม่ออกแต่น่าจะเป็นพี่หันก่อนปะ ใช่น่าจะเป็นพี่ฮันเกียว ใช่ชมตัวเอง ไม่ได้ชมตัวเองชมลูกเมื่อกี้นี่ ว้า ลุ้นน่ะ ใช่ใช่ชอบเมนโดยอนเป็นหลักแต่ว่าก็ support ฮันเกียวเหมือนกันครับ โปสเตอร์ แต่การ์ดได้ใครมาบ้างวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่า อย่างน้อยก็ยังมีรูปลูก ว้า แต่การ์ดไม่ได้เลยนะ ไม่ได้น้องดำเลย ไม่ได้เลยใช่อัลบั้มครับ ได้จำชื่อไม่ได้อ่ะ จีมินเจมิน เหรอ เนี่ย ใช่บัมเบครับบัมน้องเบ ลูกใครยังหล่อพระเจ้า ไม่ไหวแนวหล่อเกินไปลูกใครเนี้ย Yes ว่าไงครับ ถามอะไรครับ อ้าว ชุดอะไรไม่รู้อ่ะ น่าจะของร้านฟาสต์ฟู้ด ชื่อดัง เก็บ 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 ฉันจะเก็บ เก็บให้หมด เก็บให้หมด เดี๋ยวน้องเป็นรอย วง B173 ครับผม BAE 173 ลูกอัดนะครับผมนำโดยยอนนะฮะ เป็นแบบ Giant Baby นะครับผม เป็นแรปเปอร์ ที่น่ารัก แต่ก็หล่อ งงไหม Hello Hello everyone สู้ไม่ได้ลูกหล่อโทษที ก็เลยข้างรักลูกไปหน่อย Please get it. Yep, of course. อันนี้ ของ BBB Love ขอบคุณสำหรับผ้าปิดตาเหมือนรู้ว่ากำลังอยากได้เพราะนอนเช้า แล้ว แสงมันไอ้นี่ แล้วแสงมันแยงตา เดี๋ยวขึ้นไปเก็บข้างบน อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ของคิกคัก เป็นบราวนี่อบกรอบรสคาปูชิโน่ แล้วพวกเธอก็บ่นว่าฉันอ้วน แล้วพวกเธอก็ส่งขนมมาให้ฉันต่อ สุดยอด ใครข้างรักกินไม่มี อันนี้ของใครวะ ไม่ ส่งมาแต่แบบ เขาไม่ติดชื่อมา มีใครคิดเหมือนอันไหม อ๋อเหรอเมื่อเช้าใช่เมื่อเช้าจำได้จำได้ รู้ไหมคิดถึงใคร เสื้อแบบนี้ต้องของ แบบสไตล์พี่บาบิว ไม่พี่บาบิว พี่บาบิวใช่ แบบสไตล์คล้ายพี่บาบิวเลย ชอบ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  The Fast Lover เออพี่บิวพี่เจฟสองคนเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะทำอะไรวะลืม เอาไปอ๋อเดี๋ยวต้องซักก่อน ชิ้นต่อไป to RYMS ลองใส่เหรอ เดี๋ยวค่อยได้ไหม มาอีกแล้วคอลเลคชันกิฟติดผมพวกเธอนัดกันมาหรือเปล่าเนี่ย หืม น้องหมี อันยองทุกคนนะครับที่เพิ่งเข้ามา แล้วก็ อุ้งมือของมินนี่เมาส์ ทำเล็บตามพี่ทำเลย เย้ นั้นเป็ด เป็ดหรืออะไรวะ น่าจะเป็ดแหละ from ของฮอล ของคุมฮอล พวกเธอนัดกันมาแน่ๆพอรู้ชื่อแล้วพวกเธอนัดกันมาแน่ๆฉันรู้ อ้าวพี่ต๋องไปทำเล็บแล้วเหรอ ไหนบอกจะไม่ทำไง ไหนพี่ต๋องบอกว่า มีทำงาน อันนี้อ้าวไม่เขียนชื่อด้วยเขียนแค่ว่าน้องอาร์ต มีครับลายบ้านมีครับผม พี่ปอ Stream Deck OMG Oh my god Oh my god How is that happening? OMG อันนี้ เสื้อแบทแมนว่ะ เสื้อแบทแมน ช็อตช็อตช็อต แล้วก็อันนี้ Leisure Project จากพี่ปาล์ม พี่ปาล์มอีกแล้ว พี่ปาล์ม แล้วก็มี อะไรอ่ะ ไม่แน่ใจ ยังไม่กล้าแกะ ส่วนใหญ่ที่เหลือน่าจะเป็นขนมหมดแล้วครับทุกคน ขอบคุณครับ Food support from everyone that's เป็นขนมนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับฮัลโหลเอ้า งงเลยทีนี้ไม่รู้จะเริ่มทำอะไรก่อน โอ้โห Only you แต่ง โอ้ โอ้ my god ได้เลยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไป stream แล้วลองใช้เลย ขอบคุณพี่ปอครับ อยากได้ลายบ้านจังเลย อ๋อไปที่ Twitter นะครับผม us_support_us นะครับ อยากจะแกะเงินออกมาใช้ซะเหลือเกิน แต่เสียดายความสวย ขอบคุณทุกคนนะครับ เก็บของก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันบน stream อ๋อ VTV และ UNEXT ครับผม เดี๋ยวไปเจอกันใน stream ทุกคน เดี๋ยวอัดเก็บของแล้วขึ้นไปข้างบนแล้ว เงินต้องใช้นะเดี๋ยวโปกิน อยากคันโชว์ดาวตะ ใจเย็นๆ มาลุ้นการ์ด ได้ bye bye เดี๋ยวเจอกันบน stream ครับ เดี๋ยวอัดปิดก่อน ตอนนี้แบตเหลือ 20% ละ เจอกันครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณที่สนับสนุนนะครับผม ขอบคุณที่เดินไปข้างๆกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆที่มอบให้นะฮะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ใน Live IG รอบหน้าครับ เดี๋ยวไปเจอกันใน stream ต่อนะฮะ ใครที่ไปดูใน stream ก็เดี๋ยวเจอกัน See you on my stream in Twitch RYM_S. See ya.